ให้ดูทุกคนพูนแบบพูนมาก จะเป็นการไปตกปลาบนน้ำแข็งทุกคน เอา
ก็ไม่มาสไลเดอร์กับมาเหรอ
ว้า เป็นหลุมอย่างนี้เลยเหรอ โอ้มันมองทะลุลงไปได้ถึงข้างในพื้นเลย
คุณกล้าฟังอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า เรียบร้อยเลย
เราไม่ตกจริงจังเราแบบ
ใช่
ปานาติปาตา เอ๊ะ
อันไหนลองชิมซิ
นี่นะคะปลาที่เราไม่ได้ตกเอง
ไม่ได้ต้องบอกว่าปลาที่เราตกมันเป็น
ชิม
story
อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ เป็นเช้าวันที่2นะครับง่วงแบบง่วงมากๆเลยนะครับทุกคนตื่นไป3รอบนะครับแบบ นาฬิกาตั้งปลุกแล้วลุกไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูมื้อเช้าของวันนี้กันว่าที่ นิวฟูราโนปรินซ์มีอะไรบ้างนะครับ มีอิคุระทุกคนไข่ปลาแซลมอนให้หยิบได้ไม่อั้นเลย ปังมาก โอ้ยกินข้าวต้มมา แล้วก็นี่ปลาแมคเคอเรลนะครับ นอกนั้นก็มีผักนะครับ มีเบคอน แล้วก็ไส้กรอก หมดแล้วนอกนั้นก็คือขนมปังนะครับทุกคนไม่ค่อยมีอะไรให้กินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปตักอิคุระกันดีกว่าอันนั้นดูแบบหรูหราไฮโซอ่ะ มีครัวซองทำน่ารักอยู่นะ ให้ดูทุกคนพูนแบบพูนมาก อันนี้ก็คือไปตักเป็นตัวข้าวมาเองนะครับ แล้วก็ให้คุณลุงเขาเติมให้เลย แล้วคือแบบบอกได้เลยว่าอยากได้กี่ช้อน คุณลุงก็คือเติมเติมเติมนี่เติมมาแบบประมาณ3ช้อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะกินข้าวไข่ปลาแซลมอนให้แบบหนำใจนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคือขอรีวิวเป็นตัว ฟูราโนมิลนะครับ ไหนดูซิแล้วนี่เขากินยังไง คือดื้อเขาบอกว่ามาฮอกไกโดคือต้องกินนมนะ ดูสิว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ เฮ้ย มันแบบ สดมากทุกคน อันนี้ฟูราโนมิลมันแบบมีความมันๆน่ะ มันจริงสมกับที่เขาบอกว่าวัวที่นี่คือแบบอิ่มหนำสำราญนมก็เลยมีความแบบกลมกล่อมมากนะครับ อย่าลืมมาลองนมฮอกไกโดนะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไม่ทัน เดี๋ยวเราจะมาชิมนม3แบบกันนะครับทุกคนมันจะมี
เอาไหม
เบอิยามานากะแล้วก็ฟูราโน่นะครับน้องโอ <laughs> อันนี้เบอินะครับ
เอา
อันนี้จะแบบจืดๆสุดเหมือนแบบเป็นนมแบบร่องมันเนยอย่างเงี้ย
หนึ่งคำ หนึ่งคำ
ส่วนยามานากะยิ่งแบบเหมือนน้ำเปล่าเข้ามาอีกอันนี้คือน้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าน้ำเปล่าจริงแล้วก็สุดท้ายนะครับฟูราโน่เมื่อกี้ที่เราชิมไปแล้ว อันนี้น่าจะเข้มข้นที่สุดแล้วแล้วก็ มันมีกลิ่นของแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอธิบายไม่ถูกแต่ว่าอันนี้อร่อยสุด นี่ให้ดูชุดน้องโพเป็นชุดนักบินอวกาศ ให้หันหลังหน่อยหันหลังหันหลัง ไม่มีช่องว่าง
มีช่องว่าง
จริงโอ้โหครอบคลุมมากตลกจริง
มือเท้าก็อะไร
ไปคูกา let's go เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกกันนะครับทุกท่านเราอยู่กันที่ตกปลานะครับจะเป็นการไปตกปลาบนน้ำแข็งทุกคน อันนี้เขาให้เป็นแบบแผ่นติดความร้อนมาติดในรองเท้านะครับแต่จริงคือเรามีติดมาก่อนแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวรอเขาสาธิตวิธีก่อนเราไปดูกันว่าเราจะมีใครตกบ้างได้ใครตกได้บ้างไหมนะครับในทีมของเรามากัน10 กว่าคนนะครับ ไม่มีใครเคยตกปลาน้ำแข็งแน่นอน
ไหนยิ้มหวานในกล้องยิ้มหวาน
ยิ้มหวานเลยคุณก็อยากออกกล้องไหม
มาเร็ว
ไหนคุณก็ออกกล้องกับน้องโพอ๋อคุณก็กิฟน้องโพอาคิส
พอบอก no
คุณก็ want to hug น้องโพ
oh yeah
โอ
โอเคโอ้เคพอบอกโอเค it's okay โอเคพอนะ
น้องโพบอกอินน้ำน้ำลายไหลหมดแล้ว
โอเค
นี่อันนี้ถ้าใครไม่พร้อมเขาจะให้รองเท้าเรามาเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นรองเท้าบูทเดี๋ยวลื่นที่ตรงทานน้ำแข็ง ถึงเวลาลงไปที่ตกปลาแล้วนี่ มองไปไกลๆตรงนู้นจะมีเป็นแบบกระท่อมเป็นซุ้มอยู่นะครับทุกคน อันนี้ใคร แต่งตัวมิดชิดมาก <laughs> หนาวกว่าใครเพื่อนคุณแม่ โอ้มันต้องจับเชือกลงไปด้วยทุกคน เดี๋ยวให้ดู โอ้ทางมันซับซ้อนมากแล้วครูก้าจะไม่เป็นไรเหรอต้องอุ้มไหม
โอ้คุก้าเก่งอยู่
ว้าว
อาม่าสไลเดอร์ลงไปแล้วนะคุก้า
<laughs> เอา
อาม่าสไลเดอร์
อะไร
อาม่าอาม่าอาม่าเถิบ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 ไปเถิบไปอาม่าเถิบเลยครับอาม่าเถิบเลย ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัว อาม่าอาม่าเดินเดินเดินอาม่าเดิน
อามา เดินตรงๆไหวไหมเนี่ย
คุก้าเร็วๆ คุก้าไม่มาสไลเดอร์กับม่าเหรอ
ว้า
ลายนะอย่าออกซ้ายออกขวานะคะ
คือมันก็จะอยู่แบบท่ามกลางทะเลสาบแบบนี้นะครับ แต่คือมันเป็นน้ำแข็งหนาๆแล้ว แล้วเขาก็จะเอามาตั้งเป็นเต็นท์ๆไว้รอบๆแบบนี้ เราต้อง เดินตามทางของเต็นท์นะครับ เพราะว่าพื้นมันเป็นน้ำแข็งแบบเป็นน้ำแข็งจริง ๆ เลย คือเขาจะเจาะลงไปเป็นรูลึกประมาณ 4 เมตรนะทุกคน แล้วก็พอเข้าไปในเต็นท์ปุ๊บเขาก็จะสาธิตวิธีตกปลาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหวังว่าเราจะตกได้บ้างนะครับ
ต้องมานั่งกับเจ็กตรงนี้มา
โอ้ ในนี้มีใครอยู่อ๋อมีสร้อยเจก โอ้ยมันเป็นหลุมอย่างนี้เลยเหรอ โอ้มันมองทะลุลงไปได้ถึงข้างในพื้นเลย
Small one hook, small one B. Like this. Fish food is B, okay? Like this.
โอ้ มันลึก4 เมตรเนี่ย นี่ได้ปลาแล้ว ตัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกล้าฟังอาจิก
เฮียเฮียเฮียว้า เฮียเฮียเฮียว้า เรียบร้อยเลย
โดนลงไปเหรอ
You first call you.
อัน
All the time is be careful your
ไม่ได้แล้วอ่ะ มันลงไปเลยอ่ะ
No possible is from too.
อืม เรียบร้อยเลยตอนนี้ทุกคนเลิกตกแล้ว หมดแรงกลัว
ดราม่าหน่อย
อืม
มือถือเหรอ
ใช่ <laughs> เรียบร้อย สั่งเวยไก่เพิ่งพูดแบบไม่ทันขาดคำเลย หล่นตุ๊บลงไป ไหนเต็นท์นี้เป็นยังไงบ้างแล้ว ได้ปลาบ้างหรือยัง น้อยมาก ได้เป็น10แล้ว
ไม่เราเลิกตกกันนานแล้ว
เราไม่ตกจริงจังเราแบบ
ใช่
ปานาติปาตา
<laughs>
เอ๊ะทำไม
หลังจากจบกิจกรรมนะครับเขาก็จะเอาปลาที่เราตกได้เนี่ยมาทอดให้กินอยู่ตรงนี้เป็นเทมปุระ
Oh my god เอามาหันมา show your fish
อันนี้ที่คุกก็ตกปลาเหรอคะ
อ๋ออันไหน
ยำ
เอาเลยอันไหนลองชิมสิ
ปลาที่เราไม่ได้ตกเอง แต่ว่าคือหมายถึงว่ามันเป็นปลาชนิดเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะชิม
ไหนลองชิมลองชิม
ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นปลาที่เราตกมันเป็น story
เป็นไงรสชาติ
ปลากระป๋องอะ
ปลากระป๋องเลยเหรอ ปลาซาดีนเหรอ มันคือปลาซาดีนปะ
มันคือปลาอะไรนะคะแป๊บนึงค่ะ ซูมิมาเ What fish is this?
That's Wakasagi, but that's deep freeze, not so fresh one.
อ๋อ
นานิซากานะ
Wow.
Wakasaki.
วากาซากิ
วากาซากิ
กิ
ปลาวากาซากิ
เดี๋ยวไปเปิดว่าภาษาอังกฤษคืออะไรแต่คือวากาซากิ
เป็นไง
ตกได้กี่ตัว
ไม่มี เรีย
หนึ่งตัวไงที่เอามาถ่ายรูปจากของคุณเตา
เป็นยังไงบ้างคุณแจนมา
อันนี้คือปลาที่เราไปตกได้จากที่กองหิมะข้างล่าง
ในรสชาติโอ้ยทำไมมันเส้นนี้มันดูกรอบมากนะครับทุกคน
แล้วก็ใส่พริกลงไปหน่อยนึง
อ่ะกินโชว์หน่อยกินโชว์ very good อ่ะคุณแบมจะรีวิวอีกทีทำไมสีไม่เหมือนกับของม้าของม้าดู deep fry กว่า
เพราะว่าอันนี้เป็นตัวที่เราเพิ่งจับมาเลย
อ๋ออันนี้ fresh เอออันนี้ fresh กว่า
ลองชิมแล้วมันนิ่มกว่ามาก
ใช่